เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้พบกับภาพยนตร์ไทยเรื่องลูกกอกคะนองบริษัทผู้สร้าง พี ที เค Production โดยประยูรวงศ์ชื่นผู้สร้างตะเคียนคะนองหนังผีแห่งศตวรรษหนังผีที่ยมบาลออกใบอนุญาตให้หลอกได้ทั่วประเทศเพราะเทคนิคเหนือผีจนยมโลกป่วน นำแสดงโดยสุพรรษาเนื่องภิรมย์ พอเจตแก่นเพชรลอตอกอัญชลีชัยสิริลักษณ์อภิชาติรุ่งนภากลมกล่อม สมพลกงสุวรรณ เด็กชายเอสมชาติพรพลพีรพัฒน์และดาราจากภาพยนตร์เรื่องตะเคียนคะนองครบชุด กำกับการแสดงโดยรังสีทัศนพยัคฆ์ อำนวยการสร้างโดย ประยูรวงศ์ชื่น เป็นภาพยนตร์สามสิบห้า มอมอบันทึกเสียงภาคลงในฟิล์มเข้าฉายเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สำหรับเรื่องย่อลูกกอกคะนองเริ่มจากผัวเมียคู่หนึ่งมีฐานะยากจนผัวชื่อยอดนำแสดงโดยพอเจตแก่นเพชรเป็นครูบ้านนอกเมียชื่อจำเลียงนำแสดงโดยสุพรรษาเนื่องภิรมย์เมื่ออยู่ด้วยกันต่อมาจำเลียงก็เกิดตั้งท้องแต่ที่น่าแปลกใจที่ท้องของจำเลียงบางวันก็ใหญ่เหมือนกับคนใกล้คลอดบางวันก็แฟบเหมือนกับคนธรรมดา การตั้งท้องของจำเลียงทำความกัดกลุ้มให้กับครูยอดเพราะจำเลียงไม่ยอมคลอดสักที จนกระทั่งคืนหนึ่งจำเลียงในฝันไปว่ามีเด็กหัวจุกคนหนึ่งมาขออยู่ด้วยและตื่นขึ้นมาก็ปรากฏว่า เธอคลอดลูกออกมาเป็นเด็กตัวเล็กๆครูยอดจึงต้องเอาไปฝังซึ่งพอดีกับฉาดแสดงโดยลักษณ์อภิชาติกลับมาถึงบ้านพอดีเมื่อเห็นเด็กเข้าก็รู้ว่าเป็นลูกกรอกจึงตั้งหิ้งบูชาและเอาลูกกรอกนี้ขึ้นมาบูชาให้อาหารและนมพร้อมกับของเล่น หลังจากนั้นจำเลียงก็มักจะฝันว่าเด็กหัวจุกมาอยู่กับตัวมาบอกหวยให้จำเลียงจึงให้ฉาดไปแทนทำให้ฉาดกับจำเลียงถูกหวยหลายงวดติดต่อกันทำความเดือดร้อนให้กับเศรษฐีหน้าเลือดเจ้ามือหวยคือโปรยแสดงโดยหม่อมหลวงรุจิราอิศรางกูรตาโปรยมีลูกชายคนหนึ่งชื่อชาติแสดงโดยพรพลพีรพัฒน์เป็นหนุ่มเจ้าสำราญตาโปรยจึงให้สมุนไปดักปล้นชาติที่มีอาชีพขับรถบรรทุกชาถูกสมุนของโปรยซ้อมสะบักสะบอมแล้วก็จับมัดไว้ ชาติหมดหนทางจริงๆจึงเรียกให้ลูกกอกมาช่วย ทันใดนั้นลูกกอกก็เหาะมาทันทีหลอกล้อนเตะถีบจนสมุนโปรยหนีไปหมดด้วยความแค้นชาติจึงบอกหวยกับชาวบ้านทั้งตำบล เมื่อหวยออกมาทำให้คนทั้งตำบลถูกหวยไปหมดตาโปยจึงสั่งเก็บชาติทันทีชาติเสียท่าถูกตีสลบขณะที่สมุนตาโปยจะแทงซ้ำลูกกรอกแสดงโดยเด็กชายเอสมชาติก็เข้ามาช่วยได้ทันท่วงทีใช้อภินิหารจัดการกับสมุนตาโปยจนวิ่งหนีกันไปหมดพอดีที่กำนันหยัดแสดงโดยบัญญัติกับสงัดสมุนสนิทพบกับชาติเข้าและคิดว่าชาติตายจึงได้ไปตามสัปเหร่อจ่ายแสดงโดยล้อต๊อกกับสัปเหร่อจิ๋มมาทำการฝังชาติขณะกำลังขุดหลุมและทำพิธีอยู่นั้นชาติฟื้นขึ้นมาและเดินกลับบ้านทำให้จ่ายผิดหวังอย่างมาก เพราะต้องการเงินค่าฝังศพไปซื้อรถเบนซ์ทางด้านชาติลูกตาป่วยก็มีคนรักอยู่ชื่อศรีวันแสดงโดยอัญชลีชัยสิริทั้งสองจึงแต่งงานกันในวันแต่งงานนั่นเองก็มีขี้เมามาทวงเงินถูกหวยสมุนตาป่วยจึงพาไปฆ่าในสวนและแจ้งกำนันว่าขี้เมาตกต้นไม้ตายฝ่ายจ๋ายเมื่อรู้ข่าวว่ามีคนตายที่บ้านตาป่วยก็คิดว่าตาป่วยตายจึงหาโลงศพเข้าไปในบ้านขณะที่ชาติกำลังจะแต่งงานอยู่จ๋ายจึงต้องคลานออกจากบ้านตาป่วย เมื่อแต่งงานแล้วชาติก็ไม่ละทิ้งนิสัยเจ้าชู้ยังจะมาจีบผกาแสดงโดยรุ่งนภากลมกล่อมลูกสาวของแก้วแสดงโดยทองแถมศรีวันรู้เข้าจึงตามมาหึงหวงชาติโมโหมากจึงตบตีศรีวันด้วยความน้อยใจศรีวันเลยผูกคอตายผีของศรีวันเฮี้ยนมากอาละวาดจนคนทั้งหมู่บ้านไม่กล้าออกนอกบ้านในเวลาตอนกลางคืนรวมทั้งตาโปรยด้วย อาจารย์แผงแสดงโดยสมพลกงสุวรรณเมื่อเห็นเป็นโอกาสดีจะไปขุดศพศรีวันมาลนน้ำมันพายแล้วก็เอาศรีวันมาเลี้ยงไว้ ตาโปรยเองก็กำลังแย่มีคนถูกหวยอยู่เรื่อยๆจึงสืบรู้มาว่าลูกกรอกเป็นคนให้หวยจึงจ้างอาจารย์แผงไปจับลูกกอก ดังนั้นศึกใหญ่จึงเกิดขึ้นระหว่างลูกกอกกับอาจารย์แผง ซึ่งมีศรีวันเป็นสมุน เป็นการต่อสู้กันระหว่างอำนาจของเวทมนต์กับอิทธิฤทธิ์ผีกับผี ส่วนเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นก็โปรดติดตามลูกกอกคะนอง ซึ่งจะฉายต้อนรับปีใหม่ในเครือพีระมิด และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทย เรื่องลูกกอกคะนองที่สร้างโดยบริษัท ที พี เค Production ผู้สร้างตะเคียนคะนอง ที่มีดารานำอย่างพ่อเจตแก่นเพชร สุพรรษาเนื่องภิรมย์ ลักษณ์อภิชาติรุ่งนภากลมกล่อม พรพลพีรพัฒน์ ลอตอกทองแถมสมพลกงสุวรรณและเด็กชายเอสมชาติ และดาราจากตะเคียนคะนองครบชุด รังสีทัศนพยัคฆ์กำกับการแสดง และอำนวยการสร้างโดยประยูรวงชื่น สำหรับลูกกอกเป็นผีเด็กตามความเชื่อของไทยๆโดยเป็นเด็กทารกที่เกิดมาแล้วเสียชีวิตทันทีอาจจะตายในท้องหากมีการเก็บศพนั้นไว้แล้วรักษาให้ดีบูชาหรือเลี้ยงดูเสมือนว่ายังมีชีวิตอยู่ก็เชื่อกันว่าวิญญาณของลูกกอกนั้นจะให้โชคลาภ และมีเรื่องเล่าเฮี้ยนๆว่าบ้านใดที่เลี้ยงลูกกอกก็มักจะได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นซุกซน บางทีก็ออกมาหยอกล้อกันเล่น บางครั้งในวันที่ใกล้หวยจะออก ก็อาจจะใบ้หวยให้ถูกรวยกันไปตามๆกันหรือถ้าเลี้ยงไม่ดีก็อาจจะมีเรื่องหัวล้างข้างแตกกันได้ หรือมีเรื่องให้ซวยได้ตลอดเวลาแต่ก็ต้องคอยตามใจให้ดี ต้องบูชาหรือเลี้ยงด้วยสิ่งที่ลูกกรอกชอบ อาจจะเป็นขนมหวานน้ำหวานหรือของเล่น ลูกกรอกส่วนใหญ่จะมีขนาดเล็ก เล็กกว่าเด็กทารกเกิดใหม่ตามปกติ ลักษณะเป็นศพเด็กแห้งๆที่ผ่านพิธีทางไสยศาสตร์สามารถพกพาหรือเลี้ยงไว้บนหิ้งตามความเชื่อ ส่วนมากจะเป็นเพศชาย ที่เฮี้ยนได้น่ารักน่าชัง สำหรับในหนังเรื่องลูกกอกคะนอง ก็พูดถึงลูกกอกในลักษณะที่ให้คุณมากกว่าให้โทษและเป็นฝ่ายดีซึ่งไม่หวยรวยทุกราย อย่างนี้ผมว่าน่าจะเลี้ยง โดยมีผีร้ายมาเป็นคู่ต่อสู้ ซึ่งมาจากการแขวนคอตายของหญิงพ่ายรัก ถือว่าเป็นผีตายโหง หรือการตายอย่างผิดปกติ อย่างน่าอเนจอนาถ และอยู่ภายใต้อำนาจอิทธิพลของหมอผี ซึ่งปลุกชีพผีขึ้นมา แล้วควบคุมด้วยอาคม จะบงการให้กระทำการเลวร้ายอย่างไรก็ได้ และในหนังเรื่องนี้ก็พูดถึงน้ำมันพราย ซึ่งได้มาจากการเอาเทียนไข ลงอาคมกับด้วยคาถา ลงไปตรงใต้คางผู้หญิงที่ตายโหงที่จะได้น้ำมันพรายออกมา มีสีเหมือนน้ำผึ้ง มักจะนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการสะกดให้บุคคลเป้าหมายหลงไหล ส่วนใหญ่ใช้ในการทำเสน่ห์แต่มักจะมีข้อห้ามมาบังคับให้ใช้ควบคู่กันไปแล้วแต่หมอผีจะเป็นผู้กำหนด โดยข้อห้ามเหล่านี้มักจะตั้งขึ้นมาเพื่อให้เกิดความขลัง และเป็นมงคลสำหรับเรื่องที่ไม่เป็นมงคล ขอขอบพระคุณเรื่องย่อจากบริษัท พี ที เค Production จำกัด ผู้สร้างลูกกอกคะนอง ก็จะจบคลิปนี้อย่าลืม กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cinemaya Studio เพื่อท่านจะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต และคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่อง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ